สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็นั่งสองแถวมาจาก เมืองเลยนะครับ มาถึงเชียงคานนะครับ ตอนนั้น สามสิบห้า บาท ตอนนี้ราคาคงขึ้นแล้วล่ะ ครับ แล้วรถก็ก็ผมก็จ้างรถ สามล้อสกายแล็บที่เป็นแบบนี้ครับ เหมือนกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอา ที่นั่งไปพ่วงท้ายนะครับ นี้เขาแวะมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ ในปั๊มนี้ขายตั๋วแอร์เมืองเลยด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจอะไรกันมาตอนนี้เราก็เข้าเมืองครับกำลังมุ่งหน้าเข้าเมือง ก็ไปตามเส้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศ แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ผมไปแวะตลาดก่อน เพราะว่าผมจะไปถาม ธุระกันทางนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปหาที่พักที่เมืองเชียงคานนี่ครับ ตรงเข้าไปจะเจอสามแยกใหญ่ที่เป็นสามแยก หน้าเมืองเชียงคานนะครับ เลี้ยวขวาไปก็ไปทางเมืองเชียงคาน คือแต่นั้นเป็นถนนเส้นใหญ่นะครับ คือเมืองริมน้ำจะมีถนนสามเส้นนะครับ ก็คือ ถนนเส้นใหญ่นะครับ ถนนเส้นเดิมที่เป็นทางเก่า แล้วก็ถนนที่อยู่เลียบริมน้ำมักจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกลับรถเพราะว่าจะไปเข้าตลาดสดนะครับ เพื่อไปหาข้อมูล อันนี้ขับเข้ามาอีกทางหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ทางปกติที่ใช้กัน เห็นที่เป็นเหลี่ยมๆหลังคาเหลี่ยมๆด้านนู้นทางขวาเนี่ยนั่นคือตลาดสดนะครับ ตอนเช้าก็จะมีขายปาท่องโก๋ยัดไส้ขาย อาหารต่างๆนะครับ ลงไปเส้นริมน้ำอ่ะ
อ๋อจะพักที่ไหนครับเนี่ย
อ่าไม่รู้เลยเดี๋ยวไปหาแถวริมน้ำ เนี่ยลงไปแถวริมน้ำข้างหน้าสักหน่อยก็ได้
ไปข้างหน้าดีกว่านะครับ
อ่า
เข้าตรงนั้นเลย
จริงๆเมืองเชียงคานเนี่ยเขาดังขึ้นมาในกลุ่มของ ฝรั่ง backpacker ก่อนนะครับนะฮะไม่ใช่คนไทยนะฮะคล้ายๆกับปายฮะก็คือฝรั่งไป แล้วก็เริ่มมีที่พักแล้วคนไทยเนี่ยตามไปทีหลังนะฮะ ฝรั่ง หลายพวกอย่างเช่นเขาขับขับมอเตอร์ไซค์นะครับขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวก็เที่ยวข้ามจังหวัดข้ามเป็นจังหวัดจังหวัดเลย แล้วก็มาพักอยู่ที่เชียงคานหรือหลายคนก็นั่งรถประจำทางมาแล้วก็พักอยู่ที่เชียงคานนะครับอันนี้เป็น ก็เลยเป็นที่มาของที่พักที่อะไรต่างๆนะครับแล้วจากนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวไทย
เนี่ยเลี้ยวลงริมน้ำก็ได้
ตามเข้าไปตามฝรั่งเข้าไปจนตอนหลังเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็จะไป ไล่นักท่องเที่ยวฝรั่งออกแล้วฝรั่งก็จะหนีไปที่อื่นต่อครับ <laughs> อันนี้เป็นวัฏจักรการท่องเที่ยวเมืองไทยครับผมเป็นแบบนี้ครับ
พักตรงนี้ไหมครับ
ไปพ้นรถเก๋งไง อ่าลงตรงนี้แหละ
ข้างหน้าก็มีนะครับที่พัก
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว